ช่องนั้นก็จะได้เข้าถึง ทีนี้ห้องปฏิสัมพันธ์เนี่ย ก็รหัสผ่านเขาก็จะให้เราตั้งเองนะว่า เราควรจะใช้รหัสผ่านตัวไหน เหมือนกันแล้วนี่ ก็จะเข้าใจได้เลยว่าเราจะต้องฝาก เราจะต้องมาเข้ามาแล้วก็ฝากคอมเมนต์ก็เอาตรงที่ Google ก็ได้นะคะ ตรงที่ Google กดเข้าไปเลย กดเข้าไปสวิตช์โค้ดธนาคารไหนคนเข้ามานี่มันก็ นาทีมันก็ไม่เพิ่มเพราะไม่มีคนมาให้เราก็เพิ่มเฉพาะ นาทีที่ กำลังจะพูดเรื่องตั้งค่าบางคน ก็ยังไม่ได้ตั้งค่าประสานกันนั่นเอง หยุดไปแล้วก็มาต่ออีกทีนึง ก็มาต่ออีกทีนึงก็มีเมื่อวานนี้ก็ขอโทษขออภัยเพื่อนๆที่กำลังเข้ามาชมในรายการ พอดี มือก็ได้เฉยๆแต่ว่านาทียังไม่ครบเนาะ มันก็ยังไปไม่ได้ต่อ <coughs> เพราะฉะนั้นเราก็ เร่งมา ก็จะยุ่งกัน ก็จะช่วยๆกันไปนั่นแหละถ้าเราไปเจอใครเราก็จะไปช่วยทุกคนเลยนะเขามีความหมาย คนดูคลิปเราแล้วเขาจะได้ประโยชน์อะไรกับเรา มีความ ตั้งค่า ถ้าตั้งค่าถ้าใคร หนึ่ง แต่ก่อนสมัยก่อนที่เราทำเดือนแรก มารอบเดียวแถมยังไม่ตั้ง2 วันที่แล้วนี่ก็ปิดไป2 วันเหมือนกัน เพราะว่าเขา มีรหัสอื่นมาเข้ามาในเฟซเรานะกันแต่ถ้าคนอยู่ในรายการเดียวกันเนี่ยนะ แต่สำหรับเป็นคน สาธารณะข้างนอกดูคลิปเรานั่นแหละเราไปตอบ แต่ว่าอย่าไปตอบหมดทีเดียว ตอบแล้วก็พักไป <coughs> พักไป ไปดูอย่างไปเหรอ ไปเยี่ยมเพื่อนยาวไปใช่ไหมล่ะถึงถูกปิดกั้น <coughs> เพื่อนรุ่นเดียวกันกับเรานี่นะเปล่า <coughs> เพราะว่ามันเป็นภายในใช่ไหมคะเป็นภายใน ก็เลยยังไม่ที่ได้ เครื่องมือมาแล้วนะคะเราก็ไปสร้างกลุ่มเป้าหมาย ในรายการสดได้ ปิดกั้นตัวไหน เพิ่มเพื่อนเหรอเพิ่มเพื่อนปิดกั้นเพราะว่าเรายัง กรอกข้อมูลไม่เรียบร้อยนั่นเอง กรอกข้อมูล <coughs> ก็คือ สวัสดีนะคะค่อยได้ ก็จะอยู่แต่ในบ้าน เชิญนะคะใครเข้ามาเชิญนะคะ อยู่ในบ้านก็เอาคลิปอยู่ในต่างๆกฎระเบียบเราก็จะรู้กัน ไปพอสมควรแล้ว เพราะอยู่ในระหว่างกลางทางกันหมดก็มีปิดกั้น ปิดกั้นแล้วก็บอกว่าปิดกั้นอะไร ฉันถูกปิดกั้นบ้านเรานี่แหละ คลิปใกล้ตัวเรานี่แหละ คลิปใกล้ตัวเราทำกับข้าวก็เอากับข้าว ทานข้าวมีนี้บ้างเพื่อนคนนู้นบ้าง เราเข้ามาดูเห็นรายการสดนี้แล้วถ้าเราเข้ามาคอมเมนต์ไว้อย่างนี้ ครีเอเตอร์ ติดกระแสกันทุกคนนั่นแหละค่ะพูดถึงนะ ก็ทำดีกันทุกคนนั่นแหละทำหน้าที่ดี <coughs> จะไปเยี่ยมให้นะคะเพราะว่าคิดถึง มาเห็นกันแล้วเห็นรายชื่อกันแล้วก็คิดถึงเพราะว่าเรายัง กรอกข้อมูลไม่เรียบร้อยนั่นเอง กรอกข้อมูล <coughs> ก็คือ สวัสดีนะคะ ตั้งค่าถ้าตั้งค่าถ้าใคร หมดก็มีปิดกั้น ปิดกั้นแล้วก็บอกว่าปิดกั้นอะไร ฉันถูกปิดกั้นคนเข้ามานี่มันก็ นาทีมันก็ไม่เพิ่มเพราะไม่มีคนมาให้เราก็เพิ่มเฉพาะ นาทีที่หน้าฝนเนาะคนก็จะออกไปข้างนอกไม่ค่อยได้ ก็จะไปหาคลิปไม่ค่อยได้ ไปทำคอนเทนต์ก็ไม่เอาละค่ะวันนี้ก็จะไม่ใช้เวลามากแล้วนะคะ ก็จะขอใช้เวลาเพียงเท่านี้ เป็นเวลาไม่ได้หลายนะที่จะต้องให้เราเข้มงวดขึ้นกว่าเดิม ก็คือให้ระวัง <coughs> ให้ระวังคำพูดให้ระวังคลิป คุณ อะไรคุณนุสลินคุณนิพาพรคุณกาญจนาคุณเพ็ญภาคุณพิลม อะไร ยายหนึ่งคุณเพ็ญ ยายก็จะจดไว้เพื่อที่จะไปดูไปแปลดูแล้วก็ ของยายเงียมเนี่ยคงจะเหลืออีกเยอะอยู่ ขอบคุณนะคะใครที่กดหัวใจกด ถูกใจให้ ก็ ถ้ากำหนดถึง6 เดือนไปแล้วเขาจะตัดสิทธิ์เรา ถือว่าเราอื่น ก็ไปดูอย่างอื่น อย่างของคุณยายหนึ่งนี่เพื่อนครบหรือยัง ถ้าเพื่อนยังไม่ครบเราก็ไปเพิ่มเพื่อน ทำกลุ่มเป้าหมายให้พวกเราไปทำกลุ่มเป้าหมาย เราไป มาก ขอบคุณมากๆค่ะ ที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะ ต่างๆกฎระเบียบเราก็จะรู้กัน ไปพอสมควรแล้ว เพราะอยู่ในระหว่างกลางทางกันหมดกำหนด6 เดือนไปแล้ว ผมบอกว่าอย่างนั้น ที่เราตั้งค่าไม่สำเร็จเพราะอะไรคะ อาจจะเป็นเพราะว่ามันจะต้องสร้างคลิปประสิทธิภาพยังไง คนที่สร้างนะคะ อยู่ที่ว่าเรา อาจจะไปเข้ากับกลุ่มไหน เข้ากลุ่มไปนี่ก็ที่นั่งก็ถือไปตามหา ก็ไม่เป็นก็ไม่ติดอีก พอเรามาต่ออีกหน่อยนึงเพื่อนเข้ามาสี่หาน สามรหัส Facebook นี่แหละค่ะ ก็เตรียมไว้ อันนี้ก็เตรียมเวลาเรามาถึง ระวังคลิปที่จะส่งออกไปเกี่ยวกับการอะไรบ้าง ก็จะเกี่ยวกับการ นู่นนี่นั่นมาดูเพื่อนก็ไม่ได้ เราจะมา คอมเมนต์ใครก็ไม่ได้ เราจะมา ส่งงานก็ไม่ได้ แต่นะ บางทีก็30ตอบคอมเมนต์30ตอบคอมเมนต์20ตอบคอมเมนต์10อะไรเงี้ยเขาจะว่ามันจะต้องสร้างคลิปประสิทธิภาพยังไง คนที่สร้างค่ะ เก็บนาทีเพื่อที่จะได้ให้ได้60,000 นาที ทุกคนก็ทำตาม คนเก่าๆบางทีก็ เงียบไป เงียบไปแล้วก็หรือจะส่งสายงานให้ไปคนละสายตั้งค่าให้อยู่ตลอดอีก แถมยังไม่ตั้งค่าให้อยู่ตลอด เพราะว่ายังไม่รู้เนาะตอนนั้นในช่องคุณกำลังคิดอะไรอยู่นะคะ ก็ลงได้เหมือนกัน ถ้าเราทำคลิปไม่ทันเนี่ย มันก็พยุ่งอยู่ก็เลย บ้านไหนก็ถ้ามีลูกมีหลานเนาะ ลูกหลานปิดโรงเรียน ก็จะยุ่งกันสักหน่อย <coughs> สวัสดีค่ะคุณยายหนึ่ง โอ้ยคุณยายหนึ่งมาเป็นเพื่อนกัน ก็ดีแล้วก็ยังดี เพราะว่า คุณยายก็ไม่ค่อยจะ ได้เนาะ รู้แต่ตัวพี่ หลานปิดเทอมก็เลยเล่นเล่นอยู่กับยายนี่แหละ ก็จะออกไปข้างนอกกัน ก็จะออกไปข้างนอกตาที่5บอกว่าขอแสดงความยินดีกับคุณเสงี่ยมที่ ได้เป็นครีเอเตอร์ติดกระแสไม่ได้ไปไหนนะ4 โมง 4มัน ท่านขยันทำนาที เขาว่าคลิปยาวแต่ก่อนเราก็ไม่ค่อยได้ทำคลิปยาวสักเท่าไหร่มานะ บางทีก็30ตอบคอมเมนต์30ตอบคอมเมนต์20ตอบคอมเมนต์10อะไรเงี้ยเขาจะ ทักทายเหมือนเดิมนะคะ เราจะมาทำเก็บนาทีเราไปสร้างกลุ่มเป้าหมายไว้แล้วเราก็ จะได้ถูกปลดล็อกได้ ปลดล็อกได้ใน เห็นกัน ผ่านกันบ่อยๆก็ต้องไปดู ให้กันไปดูช่วยกัน สำหรับตามจะอยู่ที่หน้าโปรไฟล์เราก็ตาม ถ้ามีคำเขาเตือนอะไร ให้เราทำอะไร <coughs> เราก็ทำตาม อยู่ภายใน30วัน อยู่ภายใน1เดือน ก็ตั้งค่าดาวได้มาก ขอบคุณมากๆค่ะ ที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะ แต่ชุดยาวนี่เราไปส่งช่องคุณกำลังคิดอะไรอยู่ แต่ก็ไม่ใช่แต่คลิปยาวส่งปิดอะไรเนี่ยเนาะ มันก็เลย